ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ แสดงความยินดีต้อนรับ นางสาวอารยา ธานิสุทธิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติการรับราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการ พุทธศักราช 2564 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองระมาน พุทธศักราช 2564 ถึง 2565 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดชุมพร พุทธศักราช 2565 ถึง 2567 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ